สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งไร่สับปะรดจ้ะพี่น้อง นี่คือแถวบ้านแม่ทิพย์จ้ะ รถผ่านพอดีเลย เบิ่งไร่สับปะรด วิวจ้ะพี่น้อง วิวธรรมชาตินี่จ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่เลยนะคะ วิวธรรมชาติ วิวไร่สับปะรดจ้า อยู่แถวบ้านจ้ะ แถวบ้านแม่ทิพย์ก็ลงไปนี่เลยจ้ะพี่น้อง แถวนี้เลย ไร่สับปะรดเยอะ แถวรอบๆ แถวๆ นี้จะมีแต่ไร่สับปะรดจ้ะพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะนี่ ใช่หมดเลยค่ะ ไร่สับปะรด วิวงามบ่จ้ะพี่น้อง วิวงามเนาะจ้ะเนาะ ยืนอยู่ทางรถเด้จ้ะตอนเนี้ย เบิ่งแหน่จ้ะ วิวธรรมชาติ บรรยากาศยามเช้าจ้ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ น่าจะประมาณ 8 โมงเช้าจ้ะพี่น้อง บ่ทันมีแดดเด้อจ้ะนี่ บ่ทันมีแดดจ้ะ แดดยังไม่มีเลยค่ะ วิวธรรมชาติ เอาวิวธรรมชาติมาฝากเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย